สำหรับรายชื่อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่เข้าร่วมงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่44นี้รถยนต์มี Ford BMW, Mini Mercedes b e n z r o l l s ล o y c อย s t o n m ต r มา n m นเม r ร t เซเดปโย Jeep t o y o t a เล็กซัส BYD, MG, มาสด้าสุสุกิอิซูซูฮุนไดฮุนไดท럭แอนบัสออดี้ฮอนด้ามิสูบิชินิสสันเนตตาวอลโว พอเช่เบนทรีเกียร์ซูบารุค่ายเกตวอร์มอเตอร์มีออร่ากูดแคทฮาวาและแท้งสำหรับรถจักรยานยนต์มีฮอนด้าซูซูกิยามาฮ่าบีเอ็มดับเบิลยูฮาร์เรดดวินสันดูคาตตี t r i u um, m loyal and field kawasaki และ alpha valentis ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะมีอะไรบ้างนั้นสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ของ Bangkok International Motor Show w o r l d w i w m o t o r s h o w i n t s